รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันอังคาร ที่30พฤศจิกายนนะครับ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จังหวัดอุบลก็ได้มีโอกาส ในการต้อนรับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่าน ประภัสร์โพธสุธน ท่านได้เข้ามาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่ เย็นวันเสาร์นะครับ โดย ท่านก็ไป ที่อำเภอเขมราฐแล้วก็ไปร่วม เปิดตลาดถนนคนเดินนะครับ ของอำเภอเขมราฐซึ่ง หลังจากหยุดตลาดนัดแห่งนี้ ไปเป็นเวลาเป็นปีเลยนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเสาร์แรก ที่เปิดเป็นตลาดถนนคนเดินนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับที่ผู้คนเขา นิยมที่จะไปเที่ยวกันนะครับในตลาดนัดวันเสาร์ ทุกสัปดาห์นะครับของ เทศบาล เขมราฐนะครับซึ่ง ท่านก็ได้ถือโอกาสเปิด มาตรวจราชการด้วยแล้วก็มาถือโอกาสเป็นประธานในการเปิดเลยนะครับ ก็ ถือว่าท่านก็ให้ความกรุณานะครับ แล้วก็นอกจากนั้นท่านก็มาตรวจงาน ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ท่านดูแลอยู่ ในวันอาทิตย์ ก็ไปที่ด่านช่องเม็กนะครับก็ไป ดูสถานการณ์การ ค้าการขายสินค้าทางการเกษตรหรือสินค้าปศุสัตว์ด้วยนะครับ การส่ง โคกระบืออะไรต่างๆด้วยนะครับก็ได้สอบถามถึงรายละเอียดต่างๆแล้วก็ในส่วนที่ท่านได้ มาให้คำแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร ทั้งเรื่องของการประมงนะครับ การประมงเรื่องของปศุสัตว์ แล้วก็เรื่องของพืช ประมงท่านก็ยกตัวอย่างถึงสินค้าสำคัญตัวหนึ่งที่ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายแล้วท่านกำลังจะส่งเสริมต่อไป ก็คือการเลี้ยงกุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยที่เราเอามารับประทานเป็นกุ้งเต้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ท่านก็บอกว่าเป็นที่นิยมแล้วก็หาซื้อยากด้วยราคาแพงด้วย ดังนั้นท่านก็ มีความสนใจที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย สามารถเลี้ยงได้นะครับซึ่งเดี๋ยวทาง ประมงจังหวัดก็จะได้นำรายละเอียดมาเพื่อที่จะขับเคลื่อนในเรื่องนี้ต่อไป ก็เลี้ยงในพื้นที่ไม่ต้องใหญ่มากใช้ ผ้าใบนี่แหละครับขึงแล้วก็มีคันขึ้นมา แล้วก็ใส่น้ำสูง50เซนนี่แหละครับ แล้วก็เลี้ยงได้เลยส่วนรายละเอียดนั้นเนี่ยเดี๋ยวผม คงให้ ทางประมงก็ให้ข้อมูลมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะนำมาเรียนพ่อแม่พี่น้องกันต่อไปนะครับ เรื่องของพืชก็เช่นกันครับท่านก็พูดถึง ความคืบหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงพันธุ์ข้าวนะครับ ท่านก็บอกว่าปกติพันธุ์ข้าวเนี่ย พอปลูกไปสักระยะหนึ่ง5 ปี 7 ปีเนี่ย จะต้องมีการเปลี่ยนพันธุ์ครับเพราะว่า ข้าวมันจะคล้ายๆเหมือนจะ พันธุ์เขาก็จะกลายนะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนพันธุ์การเอาพันธุ์ใหม่ๆมาปลูกเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตดี ซึ่งขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงพันธุ์อยู่ ซึ่งก็ต้องเป็นพันธุ์ที่ ดีขึ้นนะครับหมายความว่าผลผลิตต่อไร่ก็สูงขึ้น น้ำหนักก็ดีขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็เม็ดข้าวก็สวยอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะเป็น ความคืบหน้าอีกอันหนึ่ง ส่วนเรื่องการปศุสัตว์ก็เช่นเดียวกันครับเรื่องของโคเรื่องของกระบือนั้นเนี่ยท่านก็ มีหลายเรื่องนะครับที่จะต้อง ดูแลกัน โดยเฉพาะเรื่องของโรคลัมปีสกินเนี่ยแหละครับซึ่งขณะนี้เนี่ยถือว่า โรคนี้เนี่ยก็ถึงแม้จะมีสถานการณ์ลดลงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีวัว ที่เป็นโรคลัมปีสกินก็คือเป็นโรค ผิวหนังผุพองนะครับเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อโรคที่อยู่ในตัว เชื้อไวรัสที่อยู่ในตัวของ โคกระบือนะครับส่วนใหญ่จะเป็นวัว ซึ่งก็แผลพวกนี้เนี่ยไวรัสพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ วัวเนี่ยไม่กินอาหารแล้วก็เสื่องซึมแล้วก็บางตัวก็ล้มตายเลยนะครับ ซึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ก็มีวัวที่ล้มตายสะสมแล้ว 5,700 กว่าตัวนะครับ 5,700 กว่าตัว ซึ่งรัฐบาลเองก็ได้มี นโยบายในการ เยียวยาเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงโคเนี่ยนะครับที่ มีการล้มตายด้วยโรคลัมปีสกินเนี่ยครับ ก็ได้มีการชดเชยกันโดย ชดเชยให้เกษตรกรเนี่ย รายละไม่เกิน5ตัวนะครับ ถ้าเลี้ยงไม่ถึง5ตัวก็ได้ตามจริง3ตัว2ตัวก็ได้ตามนั้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดเลี้ยงกันมาก1รายเนี่ยรัฐบาลก็จะชดเชยได้เพียง5ตัวเท่านั้นที่เป็นโรคนี้แล้วป่วยแล้วตายนะครับ ซึ่งเขาก็แบ่งเป็นอายุต่างๆนะครับถ้าเป็นโคเนี่ยถ้าเป็นวัวหรือโค อายุ น้อยๆเนี่ยครับไม่ถึง6เดือนเนี่ยเขาก็จ่ายชดเชยตัวละ 13,000 บาทนะครับถ้าวัวนั้นเสียตายลงไป ถ้าเป็นกระบือเนี่ยถ้าต่ำกว่า6เดือนเนี่ยจ่าย 15,000 บาทนะครับ ถ้าอายุ2ปี1ถึง2ปีเนี่ย โตขึ้นมาหน่อยนะครับ1ถึง2ปีถ้าเป็นวัวเนี่ยก็จะจ่ายชดเชยวัวที่ตายเนี่ย 29,000 บาท ถ้าเป็นกระบือเนี่ยก็ 32,000 บาทนะครับ กระบือก็จะแพงกว่าโค แต่ถ้าอายุมากกว่า2ปีนะครับถ้าเป็นวัวเนี่ย ก็จะจ่าย 35,000 บาท แล้วก็กระบือก็ 39,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็น อัตรา การชดเชยวัวที่ล้มตายเนื่องจากโรคลัมปีสกินซึ่งเขาก็จะมีกรรมการลงไปตรวจนะครับ เวลาวัวล้มตายลงไปเนี่ยก็มีปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์ ลงไปตรวจร่วมกับ ทางฝ่าย ปกครองท้องที่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันไปเป็น พยานในการตรวจสอบแล้วก็บันทึกกันมาว่า วัวล้มตายไปกี่ตัวจากโรคนี้ใช่หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ตัวนี้ต้องทำลายเลยนะครับต้องขุดฝัง แล้วก็ขณะนี้สถานการณ์ทั้งที่ว่ามีวัวตายถึง 5,700 ตัวของจังหวัดเราเนี่ย สะสมมาตั้ง ประมาณ 4-5 เดือนมาแล้วนะครับ โดย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จังหวัดก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลการช่วยเหลือนะครับผู้ถือว่าอันนี้เป็นประสบ เป็นภัยพิบัติจากโรคติดต่อของในสัตว์นะครับ ก็เข้าข่ายที่จะให้ความช่วยเหลือถือว่าเป็นภัยพิบัติอย่างหนึ่ง ซึ่งจากการประชุมที่จังหวัดเนี่ยหลังจากอำเภอทำข้อมูลมาหมดแล้วก็ส่งมาที่จังหวัดตรวจสอบกันมีการเข้าที่ประชุมตรวจทานกันอีกทีแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยประชุมไปแล้ว3รอบนะครับตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นมา ก็มีการต้องให้ความช่วยเหลือ เกษตรกร จำนวนทั้งสิ้นก็ รวมๆ 4,000 รายนะครับแล้วก็มีโคกระบือที่ต้องชดเชย จ่ายชดเชยเนี่ย 4,400 กว่าตัว บวกกับ ของ ที่เกี่ยวข้องกับ ในท้องถิ่นด้วยนะครับ เป็นวงเงินช่วยเหลือรวมทั้งสิ้นเนี่ย85ล้านบาทเลยนะครับอันนี้เป็นวงเงินชดเชยที่ต้องจ่ายให้ ผู้เลี้ยงโคกระบือที่ป่วยด้วยโรคลัมปีสกิน ซึ่งบางส่วนนะครับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถ้าเกิดมีจำนวนที่วัวตายไม่มากเนี่ยนะครับเขาก็จะ จ่ายเงินชดเชยได้เลยตามหลักเกณฑ์ที่ผมบอกเนี่ยแหละครับหลักเกณฑ์เดียวกัน ก็จ่ายไปแล้วประมาณสัก 5-6 ล้านบาทเนี่ยนะครับ เป็นวัวทั้งสิ้นก็500กว่าตัวนะครับนี่คือที่ท้องถิ่นบางท้องถิ่นวัวตายล้มตายไม่กี่ตัวครับทางท้องถิ่นเขาก็เพื่อความรวดเร็วเนี่ยเขาจ่ายเงินได้เลย แต่ถ้าท้องถิ่นไหนที่วัวล้มตายเป็นจำนวนมากเนี่ยเกินความสามารถที่ท้องถิ่นจะจ่ายได้เนี่ย เขาก็จะรวบรวมแล้วก็เสนอมาที่จังหวัดนะครับบัดนี้จังหวัดก็รวบรวมแล้ว 4,000 กว่าตัวเนี่ย ซึ่งเป็นโคกระบือที่เสียที่ตาล้มตายจากโรคลัมปีสกินเนี่ย ก็ส่งไปขอความรับการสนับสนุนแล้วประมาณ80กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่ง ในการ พิจารณาท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย ท่านก็ให้ข้อมูลว่าตอนนี้กำลังเร่งรัดกันอยู่นะครับส่งเรื่องทั้งหมดไปที่กรมบัญชีกลาง เพื่อที่จะเตรียมตรวจสอบแล้วก็เตรียมอนุมัติการจ่ายเงินแล้วนะครับก็ต้องรอกันอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่า วัวตายก็เสียหายอยู่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเงินช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยก็จะรัฐบาลก็กำลังเร่งอยู่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านก็ฝากผมให้มาบอกกับพ่อแม่พี่น้องครับว่าได้เงินแน่ๆนะครับเพียงแต่ว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนที่กระทรวงการคลังเขากำลังพิจารณาเรื่องเงินอยู่นะครับ ก็คงต้องรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านฝากให้ผมบอกกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของมาตรการเยียวยาชาวนานะครับผู้ที่ปลูกข้าว ก็ถือว่าเป็นโครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่งของรัฐบาลนะครับ หรือที่เราเรียกว่าการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี่แหละครับปี 2564/65 ก็คือรอยต่อ2ปีในรอบแรกรอบที่1ซึ่งก็มีการประกันราคา ข้าวนะครับว่าถ้า ขายได้ต่ำกว่าราคาประกันเนี่ย ส่วนต่างนั้นเนี่ยรัฐก็จะเป็นคนจ่ายให้นะครับ ซึ่ง เขาก็มีการประกันอย่างเช่นข้าวเปลือก เหนียวเนี่ยนะครับ ประกันราคาไว้ที่ 12,000 บาทต่อตันนะครับข้าวเปลือกเหนียว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความชื้นต้องไม่เกิน 15% นะครับแล้วก็ครัวเรือนสำหรับข้าวเปลือกเหนียวเนี่ย ก็ครัวเรือนละไม่เกิน16ตันด้วยกันที่จะจ่ายเงิน ประกันให้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในการจ่ายเงินประกัน รายได้ ของเกษตรกรนะครับปีนี้เนื่องจากราคาข้าวค่อนข้างราคาไม่ดีนะครับ ดังนั้นการประกันราคาส่วนต่างเนี่ยจึงรัฐบาลจึงต้อง จ่ายเงินส่วนต่างเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับในปีนี้ ผมถามข้อมูลจากธนาคารธกส.แล้วนะครับจากธกส.จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการ แจ้งยืนยันตรวจสอบแล้วก็มีการโอนเงินให้กับเกษตรกรไป3รอบแล้วนะครับ ซึ่งโอนกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งสิ้นเลยนะครับรอบแรกเนี่ยโอนกันเมื่อวันที่ประมาณวันที่10พฤศจิกายน นะครับรอบที่2ก็ ประมาณวันที่15พฤศจิกายนนะครับแล้วก็รอบล่าสุดก็คือวันที่24พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ รวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยตอนนี้โอน ให้กับ เป็นค่าประกันรายได้ประกันราคาข้าวเนี่ย ทั้งสิ้นเนี่ย 15,760 รายด้วยกันนะครับเกษตรกร 15,000 กว่าราย ถ้าคิดเป็นเงินนะครับ ก็300กว่าล้านบาทนะครับอันนี้คือ ส่วนต่าง ที่รัฐบาลประกันราคาแล้วก็ราคา ของข้าวในตลาดเนี่ยต่ำนะครับในปีนี้ก็เลยต้องจ่ายเงินชดเชยเพื่อที่จะให้เท่ากับราคาที่ประกันไว้ให้ นะครับเพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรไม่ขาดทุนจนเกินไปนะครับก็ได้ตามราคาประกันรัฐบาลก็เยียวยาให้นะครับ ซึ่ง ในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ย คณะรัฐมนตรีก็ได้ให้ความเห็นชอบเรื่องนี้เอาไว้นะครับเป็น อนุมัติเงินเป็นก้อนวางไว้แล้วนะครับหลายหมื่นล้านเลยนะครับที่จะมาช่วยเกษตรกรชาวนา หลายหมื่นล้านเนี่ยรวมๆเกือบแสนล้านนะครับ เพราะว่า เขาก็ประเมินว่าราคาถ้าราคาของข้าวไม่ดีเนี่ย เงินชดเชยเงินประกันรายได้เนี่ยก็ต้องใช้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคณะรัฐมนตรีเขาก็ได้เตรียมการไว้แล้ว ของพี่น้องก็คงต้อง น่าจะใกล้ๆหมดแล้วนะครับเพราะว่า ในการโอนครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดเนี่ยก็มีไม่มากแล้วนะครับมีประมาณ หลักสิบกว่ารายเท่านั้นเป็นเงินแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ไป จ่ายกันเยอะๆเนี่ยเมื่อโอนครั้งที่1ครับครั้งที่2ก็แสดงว่าส่วนใหญ่เนี่ยพี่น้องชาวนาเราเกษตรกรเรา ในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก็ได้รับเงินประกัน รายได้การขายข้าวไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเงินรวมทั้งสิ้นก็300กว่าล้านนะครับของจังหวัดเราจังหวัดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่ รัฐบาล ช่วย ส่วนเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับ ที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านฝากให้ผมมาเรียนกับพ่อแม่พี่น้องก็คือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันเนี่ยครับ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันที่เขาเรียกว่าค่าเป็นค่าจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวนะครับชื่อก็จะยาวหน่อยแต่ เป็นอันรู้กันว่าเป็นเงินช่วยเหลือเกษตรช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นใน1เกษตรกร1รายที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยก็จะช่วยได้ไม่เกิน20ไร่ หรือถ้าเทียบเป็นเงินก็ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนไร่ที่ขึ้นทะเบียนการปลูก ก็ช่วยทุกพันธุ์ข้าวเลยครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวหอมอะไรต่างๆเนี่ยก็ ช่วยหมดเลยให้ไร่ละ 1,000 บาทเป็นค่าบริหารจัดการค่าพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับวันอังคารจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็เขาจะพิจารณาเรื่องนี้แหละครับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยให้กับชาวนาที่ขึ้นทะเบียน เข้าครม.เข้าประชุมวันนี้แล้วก็เพื่อที่จะให้ครม.เนี่ยเห็นชอบ ที่จะให้กระทรวงการคลังเนี่ย อนุมัติให้ ธนาคารธกส.เนี่ยโอนเงินให้กับเกษตรกรต่อไปนะครับ แสดงว่าถ้าเข้าคณะรัฐมนตรีวันนี้แล้วเนี่ย ก็จะสามารถโอนเงินได้ในเร็ววันเลยนะครับในการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งอีกมาตรการหนึ่งที่คู่ขนานกับเรื่องการประกันรายได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า เป็นการช่วยเหลือชาวนาเนื่องจาก ต้นทุนอะไรก็สูงนะครับแล้วก็ขายข้าวก็ ราคาก็ไม่ดีนะครับ ดังนั้นในการประกันก็ดีและการช่วยเหลือเรื่องการพัฒนาคุณภาพอะไรก็ดีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือชาวนาอย่าง ตรงๆเลยนะครับเพื่อที่ได้ให้เยียวยาให้สามารถ ไม่ขาดทุนจนเกินไปนะครับอันนั้นก็เป็น สิ่งสำคัญที่วันนี้ผมนำความคืบหน้ามานำเรียนพร้อมกับทางรัฐมนตรีช่วยเนี่ยท่านก็ฝากข้อมูลนี้มานำเรียนพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ กลับมาที่เรื่องของโควิดนะครับสถานการณ์โควิดเมื่อวานนี้ครับ จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ก็ค่อยผ่อนเบาลงมาหน่อยครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ป่วยเพียง34รายเท่านั้นเอง มาจากต่างจังหวัดเนี่ย10ราย อยู่ในป่วยอยู่ในจังหวัดที่พบกันเนี่ยก็คือ24ราย แล้วก็เป็นผู้ป่วยของอำเภอน้ำยืนเนี่ย10คน อำเภอเมือง4คนแล้วก็ที่เหลือก็กระจายใน 2-3 อำเภอด้วยกัน ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับถึงแม้ตัวเลขจะค่อนข้างเบาลงมาหน่อยหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องของคลัสเตอร์ต่างๆเรื่องของคนที่มีความเสี่ยงสูงสัมผัสเสี่ยงสูงที่ไปสัมผัสผู้ป่วยเนี่ยยังต้องกักตัวอยู่และยังต้องตรวจหาเชื้อเป็นระยะอยู่เนี่ย ก็ยังประมาทไม่ได้ว่า จะเจอเชื้อแล้วก็จำนวนผู้ป่วยอาจจะถีบตัวสูงขึ้นอีกทำนองนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มาตรการต่างๆก็ ยังคงต้องเน้นย้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยิ่งตอนนี้เราได้ยินข่าวว่าไวรัสกลายพันธุ์อีกแล้วนะครับ กลายมาเป็นไวรัสที่สายพันธุ์ใหม่ที่โลกจะต้อง ให้ความสนใจแล้วก็ตะลึงกลัวกันอีกระลอกหนึ่งตามที่เป็นข่าวอยู่นะครับ แต่ว่าสายพันธุ์ใหม่นี้ก็ยังไม่ระบาดเข้ามาในภูมิภาคเอเชียของเรานะครับยังอยู่ในฝั่ง ฝรั่งมังค่าฝั่งตะวันตกนู่นแหละครับ ที่อาจมีการกลายพันธุ์ตัวนี้แล้วก็มีการค้นพบในหลายๆประเทศเหมือนกันนะครับในยุโรปก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรายัง ละเลยใดๆไม่ได้เลยนะครับถึงแม้เราจะมีการฉีดวัคซีน ถึงแม้ สถานการณ์ของในภาพรวมของประเทศจะดีขึ้น แล้วก็จะเริ่มเปิดเศรษฐกิจก็ตามเนี่ยนะครับ การระมัดระวังเนี่ยก็ต้องเต็ม ประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับเพราะพอเรายิ่งเปิด เศรษฐกิจเปิดการค้าการขายเพิ่มมากขึ้นเนี่ยความเสี่ยงก็มากขึ้นครับ ในเมื่อความเสี่ยงมากขึ้นแต่เราจำเป็นต้องทำมาหากินเนี่ยเราก็ต้อง ป้องกันตัวให้ได้มากขึ้นอีกนะครับเพื่อที่จะให้ ไปสมดุลกับ สิ่งที่เรามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น การฉีดวัคซีนก็ยังเป็นเรื่องที่ ต้อง ประชาสัมพันธ์กับพ่อแม่น้องกันทุกวันนะครับ ว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยก็จะปลอดภัย ฉีดแล้วก็จะติดเชื้อแล้วก็จะไม่รุนแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นแนวทางที่เราต้องช่วยกันนะครับพ่อแม่น้องครับผมต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องแหละครับถ้าต้องพูดในเรื่องนี้ซ้ำๆบ่อยๆหน่อย แต่ก็จำเป็นนะครับว่าเราต้อง พูดเตือนกันให้ตระหนัก เพื่อที่จะได้ไม่กาดไม่ตกแล้วก็ จะได้ปลอดภัยกันทุกๆคนเศรษฐกิจของเราก็จะได้เดินได้นะครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่น้องครับพบกันใหม่ในวันมะอืนเน้อพ่อแม่น้องสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มีค่าตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.